หลายคนคงทราบกันดีนะครับว่าการประมวลผลจากภาพที่รับได้ในโทรศัพท์มือถือนั้นสามารถที่จะอำนวยความสะดวกในการค้นหาข้อมูลได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนี้คือแอปพลิเคชันที่เรียกว่า goggle ไม่ใช่ Google นะครับ แต่อ่านว่า goggle เพียงแค่ติดตั้งแอปพลิเคชันใช้งานฟรีลงในโทรศัพท์มือถือก็สามารถหันไปที่สถานที่ต่างๆ โลโก้หรือสินค้าเพื่อค้นหาข้อมูลหรือภาพที่คล้ายๆกันได้ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ layar สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งใน iPhone Android เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วขณะใช้งานเพียงแค่หันกล้องไปทางทิศที่ต้องการค้นหาข้อมูลก็จะเห็นข้อมูลไปคู่กับภาพ โดยหลักการทำงานของแอปพลิเคชันจะอาศัยข้อมูลพิกัดดาวเทียม ควบคู่ไปกับการประมวลผลของภาพที่ถ่ายได้ รวมไปถึงการหันทิศของโทรศัพท์ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้แม่นยำเลยทีเดียวครับ layar ยังถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานได้อีกหลากหลายรูปแบบนะครับ เช่น การโหวตให้กับร้านค้าโหวตให้กับสินค้าหรือแม้กระทั่งการสื่อสารผ่านสื่อต่างๆ เพื่อให้เกิดการโต้ตอบกันง่ายยิ่งขึ้น ลองดูแอปพลิเคชันอีกตัวที่มีชื่อว่า looktel ตัวนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับพิกัดหรือว่าแผนที่นะครับ แต่ว่าความฉลาดของแอปตัวนี้ก็คือการแยกแยะสิ่งต่างๆ ที่กล้องมองเห็นได้อย่างแม่นยำและบอกออกมาผ่านทางลำโพง เริ่มต้นด้วยการบันทึกเสียงคู่กับภาพที่ต้องการ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องการใช้งานจริง ตัวแอปก็จะสามารถทำงานได้รวดเร็วแทบเรียกได้ว่าเป็นเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับ
Speak your description after the beep.
Coca-Cola.
Description saved.
Coca-Cola. Coca-Cola. Campbell's Chicken Noodle Soup. Tomato sauce, fifteen ounces. seven Up. Coca-Cola. Stella Artois beer.
แอปพลิเคชันตัวนี้ น่าจะช่วยผู้พิการทางสายตาหรือมองไม่ชัดสามารถแยกแยะสิ่งต่างๆได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะนอกจากการบันทึกลงไป เพิ่มแล้วตัวแอปจะสามารถแยกแยะสัญลักษณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างอัตโนมัติเลยทีเดียว
seven Up.
ติดตามได้นะครับจากที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หกสิบวิ ดอท คอม นะครับ
Fifty pounds. Fifty pounds. Fifty pounds. Fifty pounds.